ขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทางบ้านทุกทุกท่านเนาะค่ะมื้อนี้ก็เบิกทรัพย์นาคีเบิกทรัพย์พารวยนะคะ มากับโอปอมื้อนี้สิมาลงณหน้าทองเนาะค่ะ เปิดโชคเปิดลาภเนาะค่ะเนาะกะสรรพคุณเป็นจั่งใดจะต้องไปถามทางด้านอาจารย์ต้อมว่าสรรพคุณเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะฟังชัดๆจากอาจารย์ต้อมดีกว่าเนาะค่ะ เข้ามาแล้วค่ะ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทางช่องด้วยนะคะ อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะค่ะเนาะค่ะเบิกทรัพย์กะบ่ได้เสริมดวงมาโดนกะสิเสริมนำอาจารย์ต้อมลงณหน้าทองนะคะ เป็นครั้งแรกที่ได้ลงเนาะค่ะเนาะ
เปิดดวง ญาติธรรมท่านก็มาลงนะ
ลงนะ
เอ่อณเปิดดวง
อืม
นะเปิดดวง
เสริมบุญ
เป็นจั่งใด
โอ
บารมี
ส
้
เออ
รรพคุณเป็นจั่งใดคะอาจารย์ณ
ก็
นี่
ณนี่ก็เหมือนอ่าถ้าจะพูดทางวิทยาศาสตร์เราก็เหมือนเรา
ค่ะ
อ่ากินยาบำรุง
ยาบำรุง
อื
เออ
เสริมเสริม
ม
เสริม
ดวงสิบ่คะอืม
เออเสริมดวงเออเสริมเป็นณเมตตา
ว่า เราเอาโชคลาภนำได้บ่ค่ะ
ได้เบิดอ่าณณตัวเดียวมันเป็นณครอบจักรวาล
โอ
ณครอบจักรวาล
ได้
้ค่ะการงานนำได้บ่ค่ะ
ณ การงานได้
โอ
ได้เบิ
โ
้
ดได้ครอบเบิดณเปิดดวงดีณเปิดเงินเปิดทองเปิดโชคเปิดลาภเปิดณเมตตาเปิดมหาบารมี
อ้ ค่ะ
ครับ
อืม
เออนี่คือการเปิดอ่า
ค่ะ บัดนี้ค่า
ณ
อืม
ครูอาจารย์เท่าใดค่ะ
ตัวเดียว ค่าครูนี่แล้วแต่ศรัทธา
อ
อ่าศรัทืธาที่อยากจะร่วมสร้างตอนนี้อาจารย์จะสร้างองค์ดำ
ม ค่ะ
โอ
องค์ดำให้ญ่ห้าเศียร
ครับ
องค์ดำนี่เป็นปู่ปู่พญานาคบ่จ้ะ
เป็นพญานาคขาบพญานาค้เออจะสร้าง
โอ สาธุขนคิงลุกนะคะ
เออก็รวบรวมปัจจัยคณะญาติศรัทธาที่มาทำแล้วก็เก็บเล็กจิบน้อยเออคนละร้อยสองร้อยซื้อปูนซื้อเหล็ก
อืม
อื
ซื้อทราย
โอ้
ม
เออใน
อาจารย์
ครับผม
การ
จะจะสร้างองค์ปู่พญานาค
ใช่
คือมื้อนี้ก็สิมา เขาเรียกว่าเสริมดวงเปิดดวงค่ะ
เสริมดวงเปิดดวงเปิดบารมี
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเนาะ
อืม ได้
ค่ะ เสริมการงานการเงินก็เสริมทุกอย่างเลยค่ะอาจารย์
การ การที่เราทำเนี่ยก็คือทำด้วยความศรัทธา
ค่ะ
อ่าคือเสริมขวัญและกำลังใจเมื่อเรามีศรัทธาเรามีพึ่งครูบาอาจารย์ครูบาอาจารย์ก็มีบรมครูครูบาอาจารย์องค์ธรรมที่ศักดิ์สิทธิ์
อืม ค่ะ
ที่จะลงมาปฏิปศาสตร์ครอบครอบให้เราเป็นมหามงคลเป็นเสน่ห์เป็นเมตตา
อ๋อ
เป็น มหานิยมต่างๆในที่เราที่จะไปใช้
ค่ะ คนเห็นก็เอ็นดูจั่งซี้ก็ได้
แมน
อืม
เออนั่นนะ
แต่ว่า อั่น เน้นโชคลาภกับการงานได้บ่ค่ะอาจารย์ <chuckles> เหรอ
อืมอยู่ที่จิตเฮาอยู่ที่จิตเฮาใช่แม่นตั้งจิตไว้อ่าว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดเพราะว่า
ให้เราตั้งไว้บ่จ้ะโอ้ ค่ะ
อาจารย์ก็จะเชิญองค์บรมครูมาครอบให้เออ
อื มค่ะ
เออมาครูมาครูเฮาสิเอาด้านใดเอาด้านธุรกิจการงานบ่ค้าขายการร้องการรำการฟ้อนนี่เฮาก็ตั้งจิต
อืม เรา เราเอาหลายหลายอย่างได้บ่ค่ะ
ได้มันก็ลงเบิดล่ะเออลงเบิดในเพราะว่า
มันแบบความโลภน่ะค่ะอาจารย์
อ่าครูแป้งอ่าครูแป้งครูเจิมเนี่ยเพิ่นก็สวดยัดเรียบร้อยแล้วเออแล้วก็ครบอ่าร้อยแปดอย่าง
<chuckles> อื มค่ะ โอ้ แป้ง แป้งเจิมนี่ก็
แม่น
มีหวานร้อยแปด
มีอย่างร้อยแปดมีน้ำมันหวานน้ำมันเก่ากินเอ่อน้ำมันหวานร้อยแปดผสม
โอ้ บ่ธรรมดาเนาะค่ะแป้งเจิมนี่ร้อยแปดอย่างพู้นเดะค่ะ
อ่าแล้วก็ผงแม่นผงร้อยแปดหวานร้อยแปดนั่นนะ
ค่ะ ก็คือค่าครูนี่แล้วแต่ศรัทธาเลย
แล้วแต่ศรัทธาเออเราไม่ไม่ได้เรียกเก็บตามศรัทธาตามที่มีความพอใจเพราะ
อ๋อ อัน
ครับ
ว่าการทำก็คือการพอใจมีศรัทธาที่อยากจะทำเออเราพอใจที่จะทำแล้วก็ทำเพราะว่าสิ่งเหล่านี้จะบังคับกันไม่ได้เออมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลเมื่อจิตเรามันเป็นมงคลเราอยากจะทำเออเราก็ทำตามที่จิตเราอยากทำนั่นแหละทุกอย่างเกิดขึ้นที่จิตพินิจในใจ
อืม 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 ค่ะ
เออเพิ่นสิเปล่งออกมาให้ใจเจ้าแม่นซุแนวเออพอเฮามีพลังบวกแล้วเออหากว่าเรามีพลังลบมองอะไรก็ลบลบมองคนก็ลบนั่นชีวิตก็ตกต่ำชีวิตก็ลบอ่า
ค่ะ
อืม
เมื่อเรามีพลังบวกมีขวัญและกำลังใจน้อมถึงครูบาอาจารย์องค์ธรรมสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาครอบทำอะไรเราก็มีขวัญและกำลังใจเป็นที่ยึดเหนี่ยวสิ่งที่เป็นบวกมันก็จะบวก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 เพิ่ม
อ๋อ
เอ่อทำอันใดมันก็เจริญขึ้นเรื่อยๆง่ายบ่มีอุปสรรคนี่คือ
อืม
ความที่เราอยากจะทำเออก็คือกุศลบุญเออนั่นล่ะเฮามีกุศลเฮามีอยากที่สิเฮ็ดใจเฮาอยากจะทำ
ค่ะ
ครับผม
นั่นล่ะ ก็คือดีอะนะเออคำว่า
อืมก็คือ
อ่าดี
เป็นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะอาจารย์เนาะ
ใช่เป็นความเชื่อส่วนบุคคล
แสดงมีคนมาเฮ็ดหลาย แล้วก็ผู้สำเร็จก็มีแม่นบ่ค่ะ
เยอะคนสำเร็จเยอะนักร้อง
โอ้ คนสำเร็จเยอะค่ะ
โอ
เออนักร้อง
โอ้ มีนักร้อ้งพร้อมพี่น้อง
แม่นักร้องหมอลำซิ่งเอ่อวงดังๆ
ค่ะ
โอ
แต่บ่บ่เอ่ยนามเขา
้
โอ
ดอกเออ้
ครับ
อาจารย์บ่ธรรมดาเดะค่ะ
ทุกคนเขาย่อมมีครูบาอาจารย์อ่าเขาย่อมมีครูบา
ค่ะ อืม
แบบ
อาจารย์
ขอแนวทางแม่นๆอย่างนี้ได้ไหมครับอาจารย์
แนวทางอาจารย์ไม่สันทัด <laughs> เออ
<laughs> อันนี้ก็
เออให้เราตั้งจิต
ถามให้ละ
ตั้งจิต
ใช่ตั้งจิตอธิษฐานเออน้อม
อธิษฐานเอาเนาะ ค่ะ บัดนี้สา
สาธุ
อ่า
ธุ บัดนี้
สาธุ
อ่า
ครับผม
มามาขยับเข้ามานั่งตรงนี้
ครับ
เราอธิษฐานแล้วก็สิเจิมเนาะค่ะพี่น้องสนใจมาได้เนาะค่ะสำนักอาจารย์ต้อม
มาที่ทำว่าไง
ที่กัดใส่เนื้อ
ดงนาคนครจับจีพี
ดงนาคนคร
เอส มาเลย ดงนาคนคร
ค่ะ
หรือพิมพ์ว่าศาลเก่าปู่เกศแก้ว
โอ้ดงนาคนครศาล
อ่า
หน้าผาก
เก่าปู่เกศแก้ว
เอ่อ นะเมตตา โมกรุณาพุทธปานีทายินดีและเอ็นดูนะโมพุทธายะ พุทธสถิตธรรมะปัจจัยสังฆะทั้งหลายปิโสตนังปิโต อาราบิโกกาโกจิตตังปิติโสจิตตังปักขินิเม แบมือมาก นะชาลิติเงินไหลนองทองไหลมานะเปิดโมเปิดด้วยนะโมพุทธายะ เปิดเงินเปิดทอง เปิดโชคเปิดลาภ พนมมือครับ สาธุข้าพเจ้าขออัญเชิญองค์บรมครูมาอยู่เหนือเกล้าเหนือผมขออัญเชิญพระพรหมเสด็จมาอยู่เบื้องบ่าซ้ายขออัญเชิญพระนารายณ์เสด็จอยู่เบื้องบ่าขวาขออัญเชิญพระแม่คงคาเสด็จเป็นน้ำลายขออัญเชิญพระพายเสด็จเป็นลมปากขอเชิญพญานาคเสด็จเป็นสร้อยสังวาลขอเชิญพระกาฬเสด็จเป็นดวงใจเมื่อลูกหลานลงณหน้าทองขอให้ประสิทธิแรด้วยนะโมพุทธายะนะเมตตาโมทนาพุทธปานีทายินดียะอินดูนะโมพุทธายะพุทธังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ธัมมังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์สังฆังประสิทธิ์มหาประสิทธิ์ประสิทธิรวยสาธุ
สาธ
สาธุ
ุ
ก็เสร็จพิธี
ประสิทธิรวย
คนที่ลงไปก็สำเร็จเยอะก็กลับมาเยอะ
จังซี่เด็ดอาจารย์
แล้วก็เออพอเราก็ตบตบตบน้ำหนัก
ของเขาบ่ อ๋อ
อื
ค่ะมีแผ่นทองอยู่กลางฝ่ามือนะ
ม
ใช่
คะ
ก็เหมือนว่าเป็นการเสริมดวงนะครับผม
อันนี้ก็เป็นเครือเขาหลง
อ๋อ
เครือเขาหลงมาจาก
ไม้ใช่ไหมปู่
อ่าฟังเล่าว
โอ
ที่ครู้บาอาจารย์เพิ่นสืบทอดมาไว้ให้
ครับ
นะเครือเขาหลงอ่าโตใหญ่ เครือใหญ่เพิ่นเอามาไว้เจิม
อืม
นักร้องหลายคน
ครับผม
อ่าที่เขา
สา ธุ
สาธุ
สำเร็จกิจการสำเร็จอย่างเขาเขาก็มามา
อืม
กลับมาสร้างซอย
ครับ
อาจารย์ต้อมจะทำ
ถ้าพอเป็นวิดีโอ
อ่าลงนะ
ถ้าพอเป็นวิดีโอ
อ่าเปิดกิจการบวงสรวงเปิดพระภูมินี่คือนะ
อ๋อ
เออแล้วต่อต่อยอดยังไงล่ะเมื่อเฮ็ดเราก็ต่อยอดหนึ่งทานศีลภาวนา อืม ให้มีทาน อ่า มีศีลประจำใจ มีการสวดมนต์ อันนั้นมีความเมตตากรุณามุทิตาอุเบกขาต่อสัตว์โลก แล้วก็มองคนในแง่ดี
จะสำ
เออ
ค่ะสิสำเร็จเร็ว
อย่าอย่ามองเออ อย่าอย่ามองลบ
ค่ะ
เออ อย่า มันให้จิตใจเจ้าของมันดีอะ เมื่อจิตใจเจ้าของมันดี มันมองแม้แต่โจรมันก็มองดีนะ
ครับ
อืม นั่นล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วให้จิตใจเฮามันดี เมื่อดีแล้วทุกอย่างจะดีขึ้น บวกขึ้น บวกขึ้น มันจะดีขึ้น เฮ็ดหยังบ่พอได้ก็ได้ เฮ็ดหยังบ่พอเจริญมันก็เจริญขึ้น นะ เฮ็ดแล้วเร็วพึบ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  มีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน เออ มี มันสิมีบุญบารมีค้ำเฮาดอก
ค่ะ
อืม นี่คือณคือกันณตัวเดียวนี่สถานบกสถานฟ้าสถานแสแผ่นดิน ณตัวเดียวเนี่ย เออ ณคือณเปิด เออ ณเปิด เออ โมเปิด นะ นะ เพราะฉะนั้นก็คือณตัวเดียว ณก่อนหมู่เลย เออ
อืมค่ะ
ณน้ำ ณธาตุจังซี้นะ
อาจารย์จะเจิมแล้วก็ทำพิธีตางๆถ้าจะขอโชคลาภนี่เด้ค่ะอาจารย์
เออ แม่น่ทำพิธี โชคลาภนี่ก็มาเลย เออ มาสิมีธูป เออ เขาจะมีธูปให้เสี่ยงทายแม่น
ให้ให้จุดเอาแม่นบ่
จุดเอา
อ๋อ
ให้ไปจุดเอาบูชาเอา เอออ่า
ให้บูชาเอา คือจั่งมื้อเช้านี้บวงสรวงได้เลขธูปอันน้องเบลจุดอยู่ธูปตัวใดก็ค่ะอาจารย์มื้อเช้านี้
บูชาเอา ตัวใดน้อ บ่ได้เบิ่ง
ตัวใดก็น้องเบลตัวใดคะหกห้าสี่เด้เพิ่นบวงสรวงเปิดกิจการเมื่อเช้าเลขมงคลเลขธูปหกห้าสี่เนาะ
หกห้าสี่ อืมหกห้าสี่ อืม
ค่ะ
ลองเบิ่ง
ค่ะผู้ใดมักชอบแนวทางเนาะค่ะเนาะ
แต่ว่าคนมาเนี่ย มา เพิ่นมาจุดธูปเอา
ค่ะส่วนหลาย
ถูกสามตัวตรงก็มี
โอ
อืม
เออก็มาให้น้องเบลจัดโต๊ะบวงสรวงให้
้ สามตัวตรง โอ
สามตัวเลยเหรอครับอาจารย์
สามตัวเลย
้
โอ
เออ มาจา
โอ
้
กเมืองเลย
้ ป๊าด
เออ
อืม
เราอีกชุดหนึ่งเพิ่นถูกรางวัลที่สาม
ครับ
ถูกรางวัลที่สามนี่คนบ้านหนองนาลำนี่
อืม
อา
ค่ะ
เออ เพิ่นเที่ยวไปเที่ยวมาแหละ เพิ่นได้รางวัลที่สาม
ค่ะ
เพิ่นก็มาซอยเฮ็ดเอาน้ำเอาหยังมาให้เทื่อละร้อยแพ็ค
โอ
โอ้ ไปจุดธูปอยู่ศาลนี่เหรอครับ
้
แม่น
โอ
ผู้ได้รางวัล้ที่สามน่ะเพิ่น
บางเที่ยเพิ่นก็ไป
เออ
ฝันเห็น
ครับ
ฝันเห็นว่าปู่ผ้าขาวเนี่ย ปู่ใหญ่เนี่ย
ครับผม
บรมครูครูบาอาจารย์ปู่เกศแก้วเนี่ย
ครับ
เออ เพิ่นก็ไป เออ ไปเข้าฝันก็บอกว่าเอาซื้อตัวนี้เด้อตรงๆสินะ
อื
เออ ก็กลับมา
ม
เออ ก็มาฟ้อนมารำมาถวายเพิ่น
ครับผม
จ้างหนังสาย อยู่นี่ก็มีรับหนัง เออ สายหนัง เออ สายหนังแก้บน
ครับ
อาจารย์เฮ็ดหนังกลางแปลงนำ
ครับ หลังจากที่ เอ่อ ลง
ลุงณหน้าทองแล้วเนาะเจิมณ
ลงนะนะครับ เออ
คือมาขอตั้งจิตอยู่อัน นาคนครอาจารย์ต้อมนะจ๊ะมาเสริมโชคลาภเนาะค่ะมื้อนี้การงานแล้วก็เรื่องแนวทางโชคลาภ
ครับ โอ้
โดยตรง
ครับ
เอาง่ายๆว่าขอตามเล่ามื้ออื่นวันศุกร์
อา
ขอให้แตกสามตัวถ้าแตกลูกหลานก็สิว่าร่ำถวายปู่แล้วก็ถวายรวมสร้างเนาะ
ครับ
เพิ่นสิสร้างปู่องค์ดำ
อืม
ค่ะ เบิกทรัพย์ก็เลยมาเสี่ยงทายจุดเลขธูปก่อนที่แรกนะบาดเบิกทรัพย์เลยหลับตาลงกำลังสิขอจั่งซี้ล่ะเลขร้อยแหม
ครับ อืม
ชัดสัตว์คือเลขหกร้อยมาบัดตัวที่สองเป็นเลขเก้าตัวที่สามเป็นเลขห้าแหมเป็นเลขลอยเด้เด้
อืม
เอฟ ซี มื้อนี้ก็ขอให้เป็นตำลาวเด้อปู่เด้อสาธุเหยียบไว้มันๆเด้อปู่เด้อให้มันถือเด้อปู่นี่ล่ะนี่ล่ะปู่เราสีมาละตัวนี้เด้อปู่เด้อให้มันแตกตัวนี้เด้อนี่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 เด้อปู่ลาวกับตำลาวมื้ออื่นสองทุ่มครึ่งฟังโขงเด้อปู่เด้อเลขเมืองลาวเด้อปู่ลาวพัฒนาเด้อปู่เด้อมันแตกสามตัวเด้อปู่คันแตกสามตัวก็สิว่ารำถวายแล้วก็มารวมสร้างทำบุญนำเด้ออืมบาดนี้บ่แต่ขึ้นกล้องคนโทรแล้วเด้นี่
อืม โอ้
นี่เด้อค่ะ
ส้มตำส้มตำนะครับ ปล่อยเลยเนาะ
แม่น
เบิกทรัพย์เนาะ
ปล่อยเลยวันนี้มาแบบ วันนี้ตั้งใจมาถ่ายคลิปอาจารย์ต้อม และทีนี้มามาตรงศาลปู่
อา อืม
รับตาลูกเลขร้อยแม่พี่น้อง
อืม
ได้ว่าจังหวะว่ามาขอตำเล่า
ครับ
เลขร้อยค่ะ พี่น้องเลขร้อย ลูกหลานขอโชคขอลาภขอรหัสทรัพย์ไปเฮ็ดไปสร้างนำเลยเด้อค่ะ
โอ้ เลขลอยนะครับ
เลขร้อยเลขหกเลขเก้าเลขห้า
อันนี้หน้าปู่ ผ้าขาว
แต่ว่าเลขธูปนะจุดได้เจ็ดแปดสี่เนาะอันนี้เป็นเลขธูปอันนี้เป็นเลขลอย
อืม
เน้นไปหกเก้าแล้วก็หกศูนย์ซ้ำนี่แหละค่ะตำเล่าวันที่สี่ตุลาคมสองห้าหกเจ็ดคือวันศุกร์นะคะ วันศุกร์วันศุกร์แล้วมื้ออื่นเฮามาย้ำกันอีกเที่ยนึงเนาะเอาไปเสี่ยงฝันเบิ่งก่อนมื้อแลงว่าสิฝันดีบ่นะคะ
ครับผม
เป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ใช้วิจารณญาณในการรับชม
ครับ เอาขอบคุณเบิกทรัพย์ขอบคุณเบิกทรัพย์ครับผม
ถ่ายรูปให้แน่อันสิถ่ายลงให้เอฟซี เบิ่งบัดนี้ เห็นไหมเห็นชัดไหมคะ
เห็น เห็น โอเค
ชัด
ชัด